สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อวิรัตนะครับ มื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวเป็นไงสบายดี อยู่ดีมีแห้งตัวมื้อนี้
ครับอยู่ดีมีแฮงอยู่ครับ
ครับ นะครับมื้อนี้ผมบ่าวแจ๊คเมืองบนครับ มาบ้านนางงามใส่นางงามท่านเห็นโอ้พี่เดชนางงาม บ้านนางงามตำบลนางงาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนมครับพี่น้อง เอาเครื่องสีเข่า เครื่องสีเข่าตาออนซ่อนนี่แบบสองหัวเนี่ย
ครับ
ที่แรกสั่งหัวเดียว
ครับ
มาเห็นสองหัวเปลี่ยนใจ
ครับ
อยากได้สองหัวเป็นอย่างที่อยากได้สองหัว
โอ้มันคือสิคักนี่นะครับ
คือสี่ครั้ง <laughs>
<laughs> มันคือดีกว่ากันเนาะมันหลายหัวครับ
มันดีกว่าแหละเพราะมันมีสองหัวไงถ้าหัวเดียวกระเทียมรีบ
ครับ เออ ครับ
ถ้าสองหัวเขาบอกว่าไปด้วยกัน <laughs> นะครับเอาละครับมื้อนี้ก็ถือว่ามาส่งเครื่องสีขาวให้พอบอแม่นสีขาวอย่างเดียว บดมันบดข้าวโพดนะครับบดหญ้าให้งัวให้ควายได้นะครับ พี่น้องอยากบดหยังได้บดสองเครื่องนี่ทำหน้าที่พร้อมกัน มอเตอร์รับประกัน1 ปีตัวเครื่อง2 ปีนะครับใครพี่น้องสนใจนะครับ เบอร์โทรหน้าจอ เครื่องสีขาวตาออนซ่อน เครื่องเดียวใส่ได้ทุกอย่างนะครับมื้อนี้สีมาทดสอบให้คุณพ่อวิรัตเบิ้งนะครับว่าความสามารถเครื่องน้อยๆซ้ำนี่มันคือเฮ็ดได้หลายอย่าง อีพ่อก็ซื้อมาเครื่องหนึงเป็นยังไงพ่อ
โอ้คักพุ่นละ
คักหมดแล้ว
คักพวกเราได้สีน้ำจนย่ามหมดละ
ครับ โอ้ยสีได้สีดีสีเขาแล้ว เอาห้ามไปน้ำ
เอาห้ามเข้าดำครับ
<laughs> เอาละเดี๋ยวนี้ผมจะทดสอบสีนะครับ ช่วงแรกทดสอบเรื่องสีเขาก่อนเพราะว่าอีพ่อบ่มีอ้อยบ่มีหยังมาเนาะสีเขาอย่างเดียวกับหูเรื่องเลย เริ่มต้นสตาร์ทเครื่องพ่อ สตาร์ทเครื่องแล้ว ค่อยๆปล่อยเข่าออกมาเด้ออย่าปล่อยเทื่อเดียว เดี๋ยวมันสิติดลำกล้องติดปุ๊บมันสิ
มีข้าวหม่องใดมีเครื่องสีข้าวออนซอนหม่องหั้น
สีใดสีดีต้องเครื่องสีเข่าตาอ่อนซ่อน
สนใจติดต่อ
092-273-6868
089-991-9199
เป็นยังไงพ่อ
คัก คักครับ
คักขนาดเลย
คักขนาดนี่
บอกพี่น้องเข้าไปเนี่ยว่า
ฮะ
เดี๋ยวไผอยากสีกันมาสีอยู่นี่เด้อ
ครับมันให้จักสี่
ซื้อเอาไปเอามันได้
โอ้ย
<laughs> เพราะว่าร้านพ่อเป็นร้านค้าอยู่แล้วนะครับอยู่บ้านนางงาม ตำบลนางงาม
ครับ
อำเภอเรณูนคร
ครับผม
จังหวัดหยังครับ
จังหวัดนครพนมครับ
นะครับผู้ใดมานี่ก็บ่ไกลเนาะออกมาจากนครพนม จาก15 โล20 โลนี่เนาะ
7 กิโลนะครับมานี่
โอ้นครพนมเนี่ยบ่แม่นเรนู
โอ้เลยเนอะ
7 กิโล
โอ้พูดแล้วเรนูนี่ก็7 กิโลครับ
นะครับเนาะอ่ะผมบ่าวแจ็ค ออนซ่อนนะครับก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะครับคุณพ่อยังครับ
วิรัตครับ
คุณพ่อวิรัตนะครับได้สั่งซื้อเครื่องนี้แล้วก็เพื่อเฮ็ดสามารถต่อยอดให้เจ้าของได้คือกันนะครับมื้อนี้ทางรายการของเราทางทีมงานออนซ่อนทีวี PSI 119 นะครับคันพี่น้องสนใจเครื่องแบบ2หัวหรือแบบหัวเดียวก็แล้วแต่ครับคันซื้อหัวเดียวเพิ่งก็อยากได้2หัว พอซื้อหัว2หัวไปอยากได้หัวเดียว นะครับก็เลือกเอานะครับราคาอยู่หม่องนี้นะครับ 14,000 บาท2หัวถ้าเกิด1หัวก็ 9,899 บาทนะครับเพราะปกติแล้วตัวนี้ก็ 20,000 กว่าผู้ได้พอ นี่พอเดี๋ยวราคาพิเศษช่วงโปรโมชั่นแล้วนะครับเนาะโอเคนะครับมื้อนี้ผมบ่าวแจ๊คออนซ่อนครับต้องลาไปก่อนขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ